รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ออกประกาศเตือนประชาชนพื้นที่ลุ่มริมน้ำ แปด อำเภอ ให้เตรียมพร้อมอพยพ ขนของขึ้นที่สูง รับมือน้ำท่วมฉับพลัน หลังระบายน้ำลงอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง จังหวัดชัยภูมิวิกฤตน้ำท่วมหนักจมบาดาล สาม อำเภอ อาทิอำเภอเมือง บำเหน็จนรงค์ จตุรัส ท่วมมิดถึงหลังคาบ้าน ถนนสะพานถูกตัดขาดอื้อ เจ้าหน้าที่เร่งอพยพคนติดอยู่ในบ้านหลายพันคน ด้านโรงพยาบาลบำเหน็จนรงค์เสียหายหนัก ผู้ว่าเร่งระดมทุกภาคส่วน เข้าช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมของประเทศไทย ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบแปด ราย เสียชีวิต หนึ่งร้อยหนึ่ง ราย หายป่วยกลับบ้านได้ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ราย กำลังรักษา หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย รวมผู้ป่วยสะสม หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันหกสิบสาม ราย กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม นัดรวมตัวกันจัดกิจกรรมครบรอบหนึ่งปี จากความจริงสู่ความหวัง บริเวณลานหน้าหอศิลป์ โดยมีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ ไล่บิ๊กตู่ ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง รัฐบาลตอลิบันของอัฟกานิสถานเรียกร้องสายการบินระหว่างประเทศ กลับมาเปิดบริการเที่ยวบินสู่กรุงคาบูลอีกครั้ง ปัญหาทางเทคนิคทั้งหมดของสนามบิน นานาชาติแห่งนี้ได้รับการแก้ไขแล้ว